มันคือสารที่สมองหลั่งออกมาเพื่อเป็นรางวัลครับ บอกให้เราว่า เอ้ย ทำสิ สิ่งเนี้ยมันดีนะ และมันก็จะหลั่งออกมาก่อนที่เราจะลงมือทำด้วยซ้ำ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthme Daily สุขภาพดีขึ้นได้ฟัง ห้า นาทีกับผมตั้มเบต้าครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่างๆทีไรมือมันต้องคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย พอจะลุกไปอ่านหนังสือทำงานบ้านกลับรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเบื่ออย่างบอกไม่ถูกเลย ขี้เกียจทำไปหมดเลยครับ ถ้าเคยแล้วก็วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันครับ กับคำว่า Dopamine Detox ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าครับ ซึ่งนั่นก็คือ Dophamine ครับ หลายคนเนี่ยเรียกว่าสารแห่งความสุข แต่จริงๆแล้วหน้าที่ของมันเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้น นึกภาพตามง่ายๆนะครับ Dophamine เนี่ยมันก็เหมือนกับแครอทที่ล่อให้ม้าวิ่งครับ มันคือสารที่สมองหลั่งออกมาเพื่อเป็นรางวัลครับ บอกให้เราว่า เอ้ย ทำสิ สิ่งเนี้ยมันดีนะ และมันก็จะหลั่งออกมาก่อนที่เราจะลงมือทำด้วยซ้ำ แค่เราคาดการณ์ว่าจะได้ความสุข สมองก็พร้อมจะให้รางวัลเราแล้วครับ ปัญหาก็คือในยุคนี้ครับที่เรามีสิ่งที่เรียกว่า Cheap Dopamine หรือว่า Dophamine ราคาถูกอยู่ล้อมรอบตัวเราเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวาน ของมัน การไถโซเชียล การเล่นเกม พวกสิ่งเหล่านี้ครับมันให้ความสุขแบบทันทีทันใด สมองชอบมากครับ แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือความสุ่มครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงติดการไถฟีดคลิปสั้นๆ หรือว่าการเล่น Slot Machine เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเจอกับคลิปที่ตลก หรือว่าจะได้รางวัลใหญ่เมื่อไหร่ การคาดการณ์แบบสุ่มๆนี่แหละครับ ก็คือสุดยอดตัวกระตุ้น Dophamine เลย พอสมองของเราเนี่ยชินกับ Dophamine ระดับสูงๆแบบนี้ทุกวันครับ ร่างกายมันก็จะเริ่มชินชาเนาะ เกิดภาวะดื้อ Dophamine ขึ้นมา ทำให้กิจกรรมที่เคยให้ความสุขแบบเรียบง่ายครับ อย่างการอ่านหนังสือ การจัดบ้าน หรือว่าการออกไปเดินเล่นเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อไปเลยครับ เพราะมันเนี่ยให้ Dophamine ไม่สูงพอที่จะกระตุ้นเราได้นั่นเอง พอเข้าใจแล้วเราก็มาถึงวิธีแก้กันครับ นั่นก็คือการทำ Dopamine Detox ซึ่งอาจจะดูจริงจังนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์มันง่ายนิดเดียวครับ ก็คือการจงใจพาตัวเองไปอยู่ในภาวะที่น่าเบื่อ เพื่อที่จะรีเซ็ตความไวของสมองเราครับ วิธีการก็คือลองเลือกหนึ่งวันในสัปดาห์ครับ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ อาจจะเริ่มต้นแค่ครึ่งวันก่อนก็ได้นะ ในวันนั้นเนี่ยเราจะงดกิจกรรมที่กระตุ้น Dophamine สูงๆทั้งหมดเลยครับ วางมือถือลง ไม่ต้องไถโซเชียล ไม่ต้องเล่นเกม ไม่ต้องกินของหวาน แล้วเราจะทำยังไง ก็ทำกิจกรรมที่มันน่าเบื่อนี่แหละครับ ลองไปเดินเล่นเฉยๆ อ่านหนังสือ เขียนไดอารี่ ทำอาหาร หรืออะไรง่ายๆครับ หรือแค่จัดห้องก็ได้เหมือนกันนะ หัวใจของมันก็คือการปล่อยให้สมองได้พักจากสิ่งที่กระตุ้นที่มันถาโถมเข้ามาครับ เมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆนะ สมองที่เคยชินชาเนี่ยก็จะค่อยๆกลับมาไวต่อความสุขเล็กๆน้อยๆอีกครั้งหนึ่งครับ คุณจะพบว่า เฮ้ย การทำความสะอาดบ้านจนเสร็จมันก็รู้สึกดีเหมือนกันเนาะ การได้อ่านหนังสือดีๆสักเล่มมันก็สนุกเหมือนกันนี่นา หรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยที่เคย ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นได้จริงๆ ลองนึกภาพเหมือนคนที่กินอาหารรสจัดมาตลอดครับ มาลองได้กินอาหารรสคลีนๆหรือว่าแบบจืดๆเนี่ยผลไม้สดๆก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจืดไปถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าเราลองกินอาหารคลีนไปสักพักเนี่ยลิ้นเราก็จะกลับมารับรสหวานตามธรรมชาติของผักผลไม้ได้ดียิ่งขึ้น Dopamine detox ก็ทำงานแบบนี้แหละครับ จริงๆแล้วการไปปฏิบัติธรรมก็มีการเก็บมือถือหรือห้ามพูดคุย ก็คือการทำ dopamine detox ขั้นสุดยอดเลยนะฮะ หลายคนที่กลับมาเนี่ยรู้สึกว่าจิตใจสงบลงและโอเคกับชีวิตมากขึ้น ดังนั้นครับ คุณผู้ฟังที่รู้สึกหมดไฟง่าย เบื่อง่าย ลองดูนะครับ ไม่ต้องทำเต็มวันก็ได้ ลองเริ่มจาก สองถึงสาม ชั่วโมงในวันหยุดครับ วางมือถือไว้ไกลๆ แล้วหาอะไรที่เรียบง่ายลองทำดู ผมเชื่อว่าคุณจะค้นพบความสุขในรูปแบบที่แตกต่างออกไป แล้วกลับมามีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของ Healthme Daily ในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังแล้วกลับมาสุขภาพดีด้วยกัน ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.